สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ก็มาแกะกล่องหมวกกันน็อค พอดีหมวกกันน็อคลูกสาวอยากได้หมวกนะครับก็เลยไปซื้อมา อ่าสั่งจาก Lazada นะครับตัวนี้รวมส่งแล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ส่งไวอยู่นะครับไม่กี่วันก็ได้แล้ว แกะกันดู เป็นของ avex นะครับ สภาพกล่องก็เท่าที่ดูด้วยตาก็ปกตินะครับ ตัวนี้ ครับครับเดี๋ยวแกะดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นะครับ เขามีห่อแอปเปิลมานะครับ มีสั่งให้ลูกสาวนะครับก็เลยเป็นสีชมพูหน่อยแต่ก็ยังพูไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะผมว่า มันยังไม่สว่างมันยัง เฉดชมพูอะแต่ออกทึบๆนิดนึง นะ
ชมพูด้าน
นะครับยี่ห้อนี้ก็มีมกนะครับแต่ก็สวยนะมันเป็นสีด้านๆแต่อันนี้มันจะดูถ้าถ่ายอาจจะดูสว่างนะเพราะมันต้องไฟเข้าไปด้วยนะครับ นะก็มีได้มกอยู่นะครับ อ่าชิวหน้าก็ออกเป็น สีชาๆนะครับ ดำแต่ก็ไม่ได้ดำสนิทเท่าไหร่นะ จริงๆผม อันนี้พวกเนี้ยถ้าดำดำสนิทไปเวลากลางวันโอเคนะครับกลางคืนก็ไม่ไหว มองไม่เห็นทางนะแต่ถ้าใสกลางวันก็ไม่ไหวแดดร้อน ไอ้หมวกกันน็อกสองชั้นก็เนี่ยก็จะแพงนะครับ อ่าเราก็อย่างนี้ไอ้ไอ้ที่ชิวสองอันนะ อ่ารูปทรงก็ โอเคนะสวยงามด้วยนะผมว่านะแต่หัวก็จะเล็กเล็กนะครับเพราะว่าลูกสาวผม หัวเล็กกว่าผมเยอะเลยผมก็เลยซื้อมาประมาณสั่งสำหรับลูกนะครับอ่า เดี๋ยวรอเอาไปให้ลูกอีกทีหนึ่ง อ่ามันเลยไม่มีนางแบบไปนะพอดีเขาไม่ได้อยู่บ้าน อ่าก็สภาพภายในก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับที่ล็อกอะไรก็ปกตินะครับ ล็อกได้สภาพหมวกที่ส่งมาก็ไม่แตกนะครับ ก็ลวดลายประมาณนี้นะ อันนี้ อันนี้เป็นไซส์ M นะครับอ่าแต่มันไม่เขียนใน ตอนผมสั่งเนี่ยเป็นไซส์ M นะแต่ดูว่าน่าจะ M แหละเพราะว่ามัน มันก็ใบไม่ใหญ่นะครับผมใส่ไม่ได้ผมบอกผมใหญ่ เอ็กซ์ แอล ของผมใส่ประมาณ เอ็กซ์ แอล นะครับ อ่าไซส์ประมาณ ไอ เอ็ม นี่ก็ห้าห้าห้าหกนะครับแต่ มันไม่มีเขียนในนี้นะผมว่าก็ไม่ได้อย่างนะ อ่า น่าจะเขียนไว้หน่อยนะ แต่ตัวสกรีนอะไรก็สกรีนชัดนะครับ ดูตัวหนังสือโอเคเลยนะผมว่าคมดี ส่วนสีก็ใช้ได้นะครับสวยดี ก็เดี๋ยวไปลองใส่กัน ชิวหน้าก็ประมาณนี้นะครับหน้าตา ต้องระวังนิดนึงครับอันเก่าที่ผมก็แต่ลูกชอบยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าผมเคยเคยใช้อยู่แต่ตอนนั้นชิวมันแตกอ่า เลยซื้อใหม่เลย หาซื้อยากนะครับอ่าเดี๋ยวต้องไปลองดูหาซื้อชิวต่างหากเข้ามา ต้องซื้อสำรองด้วยนะบางที แตกง่ายนะครับบางทีหล่นนิดนึงก็แตกละอ่า วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ